ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ PJIB GAMER นะฮะ แล้ววันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Incredibox มาแล้วจ้า โอเคครับน้องๆ เอาละวันนี้พี่จิ๊บก็มี mod ของ Incredibox มานำเสนออีกแล้วนะครับ เป็น Project Scratch นะ mod นี้นะครับ เอ่อ ออกมาจริงๆอ่ะ ออกมาสักพักแล้วแหละ แต่ว่าเราไม่เห็น ออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ และคนที่ทำ mod นี้ก็คือคุณ เอ่อ Coxtails Maxwell ใช่ไหม เอ่อ mod เนี้ยก็จะเป็น mod ที่เขาทำเป็น mod แรกเลยนะ ใช้เวลาทำอยู่ หก วันนะครับ แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีชื่อนะครับ แตกต่างกันไป บางตัวเนี่ยก็จะเป็นคอนเซปต์ที่ทำมาจาก โอ ซี เพื่อนของเขาเองนะครับผม ส่วนเพลงรายละเอียดต่างๆเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับว่า mod นี้จะเจ๋งไหมนะครับสำหรับ Incredibox YaBoo ไปชมกันเลยครับ โอเคครับ ธีมด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกับ เอ่อ ธรรมชาติหน่อยนะ มีท้องฟ้า มีเหมือนพระอาทิตย์ตกดินอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าแต่ละเสียงเป็นยังไง เราเริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับ อืม ฟับ อ่ะ โอเค ตัวนี้เป็น kick กับ snare นะ ตึบโต๊ะ ตึบตึบ ตึบโต๊ะ ตึบ ตึบโต๊ะ อ่ะ ก็เป็นตัวละครสีม่วงๆใช่ไหมอืม purple <laughs> the purple ไม่ใช่ โอเค ตัวที่สองเป็นเหมือนแท่งอะไรสักอย่างวะเนี่ย ฟึบ อ๋อ แท่งอะไรก่อน อ่ะ feel รู้สึกคล้ายๆคุณสไตล์คุณแฮร์รี่นะ เออเราจะไม่ได้บอกว่าคุณแฮร์รี่เป็นเป็นเจ้าของสไตล์นี้นะครับ แต่ว่า feel อ่ะเรารู้สึกถึงประมาณนั้น เพราะว่าเราเล่นสไตล์คุณแฮร์รี่มาก่อนเนี่ยครับ มันจะออก แปดบิตด้วยเสียงคล้ายๆกับเกมอ่ะ เออ อะไรประมาณนั้นนะฮะ อ่ะ ตัวที่สามซิอะไรเอ่ย ตัวนี้ก็สีม่วง น่าจะเป็นลูกของตัวแรกนะ อ่า เสียงคล้ายๆกับวิเนเรีย percussion นะครับ เออ ประมาณนั้น อ่ะ ตัวถัดไปตัวที่สี่อะไรเอ่ย ปั๊บ โอเค ตัวนี้ loading ว่ะ กำลังโหลด โอเค เฮ้ย อันนี้เจ๋ง อ่ะ เขามีบอกนะครับ kick อ่า hi-hat แล้วก็ อ่า snare ใช่ไหม ตัวเดียวคือครบเลยนะครับ เป็นกองชุดนะ โต๊ะ ตึบ ตึบ โต๊ะ ตึบ ตึบ โต๊ะ อ่า เฮ้ย อันนี้ดีนะ ขึ้นให้รู้ว่าเล่นอะไรอยู่ ใช่ไหม อืม อ่ะ ตัวสุดท้ายของ beat ครับ ปึ๊บ อ๋อ มาเลยครับ สไตล์นี้ เฮ้ย เราชอบนะ การ์ตูนมันดูง่ายๆดีนะ แล้วก็น่ารักด้วยนะครับ เป็นคุณลุงกระถางต้นไม้นะครับ เอ่อ น่าจะเป็นลุงของเวเนเรียนะ เขย่าคล้ายๆกันครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวเราลองบิวดู beat ทั้งหมดทุกตัวนะครับ ว่ารวมๆแล้วภาพรวมของ beat เพลงนี้จะเป็นยังไงนะ อ่ะ อ่ะ โอเค เป็นเพลงค่อนข้างจะเร็วนะครับ แล้วก็ออก beat จะสนุกสนุกนะ อืม โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับ beat นะ อืม beat สนุกนะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์บ้างนะครับ เริ่มแต่ตัวที่หนึ่งนะ ไอ้นี้มันตัวอะไรเนี่ย สีเหลืองๆ แมบ เฮ้ย เป็นอะไรวะเนี่ย เสือเหรอ สีเหลืองฮะ เฮ้ย น่ารัก ตัวนี้น่ารัก น้องๆ โอ้ มีดวงตาเป็นรูปหัวใจนะครับ แล้วก็เป็นคล้ายๆกับแมวหรือเสือสักอย่างหรือหมาวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอ้ เป็นสาวเซ็กซี่นะ อืม ใส่แบบเกาะอกมาด้วยนะครับ อืม แต่น่ารัก โอเค ตัวถัดไปสิ ตัวอะไรเอ่ย อ่า ไม่ครับ สแควร์ หน้าเป็นสี่เหลี่ยมด้วยวะ อืม เออ คล้ายๆเกรย์ไหม เออ เป็น เป็น เอ่อ เบสนะครับ เบสแบบ แปดบิตอ่ะ อืม ตือดือ ตือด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 ือ โอเค น่าจะใช้ Fruity Loop หรือเปล่า นะ เออ ทำนะครับ เอ่อ อันนี้อะไรวะเนี่ย ตัวนี้สีฟ้าเป็นเหมือนลูกบอลนะ ดูครับ ตัวที่สาม เฮ้ย อ่า เสียงดีฮะ เฮ้ย ว้าว มีการเปลี่ยนเสียงด้วย ไปเปลี่ยนสีด้วย เออ เออ น่ารักตัวนี้นะ โอ้โห มีหลายสีในตัวเองครับ อือหือ ตัวนี้น่ารัก โอเค ตัวถัดไปสิ อะไรเอ่ย แฟบ อืม อ่า เออ เสียงคล้ายๆ ไอตัวพัดลมอ่ะ ของ Dusty Light Air นะครับ <laughs> เออ รู้สึกไหม เออ ถ้าใครดู Dusty Light Air จะมีพัดลมติดข้างบนเพดาน อืม เสียงคล้ายๆกันนะครับ มันจะเป็นเสียงคล้ายๆกับ robot นั่นแหละนะ เออ ตัวนี้ก็หมุนหัวไปหมุนหัวมานะครับผม อ่ะ ตัวนี้อะไรเอ่ย เป็นก้อนเมฆหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ เด็กผู้ชายเหรอ โอเค ก็ยังไม่พ้นเสียงเบสนะ อือฮึ อืม มี slap bass นะครับ อืม เสียงค่อนข้างจะออกไปแบบ ตาแบบไฟฟ้าหน่อยอะ เบสไฟฟ้านะครับ โอเค <laughs> เบสที่ไหนไม่ไฟฟ้าบ้างวะ โอเค เดี๋ยวเราดูกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงจ้า เอฟเฟกต์ทุกตัว เฮ้ย ดี ว้าว สนุกฮะ อันนี้เบสหรือเมโลดี้ เออ แค่นี้ก็สนุกแล้วนะน้องๆ อื้อหือ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูเมโลดี้กันบ้างนะ เริ่มตั้งแต่ตัวที่หนึ่งเลยครับ เอ่อ อันนี้อะไรวะ ระเบิดเหรอ โอ้ อ่ะ อืม โอเค เสียงแปดบิตฮะ อ่ะ เสียงที่นิยมนะครับ อืม โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับระเบิดนะ แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ ผมมันยาวๆ ตัวถัดไปอันนี้อะไรวะ อืม เป็นเมโลดี้นะครับ จากน้องหัวใจหรือเปล่า ดูคล้ายๆเป็นหัวใจ แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า โอเค อ่า ตัวถัดไปน่าจะเป็นแก้วกาแฟหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม ลองฟังดูครับว่าจะเป็นยังไง ฟึบ โอ้โห สาวอีกแล้ว ว้าว หอมกลิ่นกาแฟโชยมาฮะ กาแฟยามเช้าช่างดีอะไรอย่างนี้ เออ น้องก็มาพ่นเอาควันออกนะครับ ควันกาแฟไม่ใช่ควัน เออ ควันนั่นแหละ นะ อืม โอเค น่ารักมากนะครับ ตัวถัดไป ตัวนี้อะไรเอ่ย แบบ เฮ้ย ตัวนี้น่ารัก เฮ้ย ตัวนี้ดีฮะ เสียงออกมาแนวแบบ ซีไซด์ ทะเลหน่อย คล้ายๆ Music Box นะครับ อืม Music Box นั่นแหละ เออ นะ แต่ตัวละครแอนิเมชันคือน่ารักมากนะฮะ โอ้ เขาออกแบบและทำแอนิเมชันได้ดีมากนะครับ และตัวสุดท้ายของเมโลดี้แล้วนะครับ น่าจะเป็นเหมือนกับมงกุฎนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรวะ โอ้ คิงเกอร์ ไม่ใช่ อ๋อ เหมือนเล่นพันได้นะ แต่ว่าเป็นการใช้เครื่องดนตรีสายฮะ คนที่เล่นก็คือ คิงเกอร์ จาก The Amazing นะครับ ไม่ใช่ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราดูทุกตัวพร้อมกันดีกว่า เมโลดี้ฮะ เพลงน่ารักมาก อืม อันนี้สไตล์คล้ายๆกับคุณแฮร์รี่เลยวะ คุณแฮร์รี่อีกแล้ว เป็นอะไรกับคุณแฮร์รี่มากวะเนี่ย โอ้ สนุกมาก น่ารักนะครับ แล้วก็เพลงมันออกแบบสดใสดีนะ อ่ะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดู voice กันต่อเลยนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ voice นี่ นี่อะไรวะ Apricot หรือเปล่า ใช่ไหม อืม น่ารักฮะ อ่ะ เป็นการร้องที่แบบว่ามีเมโลดี้อยู่นะฮะ เป็นเออ ประมาณนี้นะครับผม เป็นสาวน้อยหรือผู้ชายวะ น่าจะเป็นสาวนะ ใส่หมวกนะครับ มาร้องเพลง ตัวถัดไปสิ อันนี้อะไรเอ่ย แฟบ Hi Jer โอเค Hi Jer เป็นกระต่าย robot นะครับ อืม เฮ้ย เสียงดี เราชอบเสียง robot นะครับ Hi Jer นี่ครับผม โอเค เป็นกระต่ายสีดำนะครับ Black Rabbit นะครับ robot นะ เอาละตัวถัดไปน่าจะเป็น Candy ใช่ไหม ดูซิ เป็นไงเอ่ย โอ้ย แอนิเมชันถูกใจฮะ เฮ้ย เสียงดีด้วย ว้าว เย้ เฮ้ย ร้องดีว่ะ เฮ้ย โย่ ว้าว เฮ้ย ดีตัวนี้นะ เหมือนกับเป็น devil นะครับ เออ Mister Devil Candy <laughs> เรียกชื่อเขาไปเรื่อย <laughs> เขามีชื่ออยู่นะ จริงๆเขามีชื่ออยู่นะ ใครอยากไปดูนะครับ เข้าไปดูใน Project Scratch ได้นะครับผม อ่ะ ตัวนี้อะไรเอ่ย เฮ้ย ตัวนี้น่ารัก เฮ้ย อันนี้ดีว่ะ คิดได้ไง เออ เราทึ่งความสามารถน้องมากเลยนะ เออ น่ารักมากฮะ ตัวนี้ฮะ โอเค แล้วตัวสุดท้ายซิ อะไรวะ ปั๊บ อือหือ เหมือนลอยได้ No no โอเค no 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 อืม เฮ้ย ตัวนี้ดีนะ เออ ลอยฟ้านะครับ เด้งดึง เด้งดึง เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองฟังดูทุกตัวครับว่า voice จะสนุกแค่ไหนนะ อืม รวมๆแล้วร้องดีฮะ โย่ โอเค ม็อดนี้นะครับ รวมๆแล้วทุกอย่างก็คือสนุกนะครับ เป็นแนวเพลงแบบสนุกสนุก น่ารักน่ารักนะครับ แอนิเมชันก็สวยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองดูกันดีกว่าครับว่า ถ้าพี่จิ๊บ mix ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ กับการ mix mod นี้ครับผม โอเคครับน้องๆพี่จิ๊บก็ mix ประมาณนี้นะครับสำหรับ mod นี้ครับ YaBoo นะครับผมก็สนุกนะเพลงเขาแบบน่ารักน่ารักนะครับผมก็มีการใช้เอ่อตัวนี้นะครับเป็นเสียงเบสนะนี่นะครับเบสแปดบิตนะครับแล้วก็เอ่อมี beat อยู่สองตัวเนาะตัวนี้นะครับครบเลยนะครับ kick snare นะครับแล้วก็ hi-hat นะแล้วก็น้องฟ็อกซี่ใช่ไหมหมาป่าใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับนี่เป็นเสียงคล้ายๆกับ อิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็หมอนี่นะอ่าเสียงนี้เราชอบนะครับ แล้วก็เอ่อตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นคล้ายๆกับ Music Box แล้วก็มี Voice สองตัวอ่า Voice สองตัวตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะร้องอ่าแล้วก็ beat อีกหนึ่งตัวครับ beat ตัวนี้มันให้ sound แบบแปดบิตนะเออแบบนี้เราชอบนะครับผมอ่ะโอเค รวมๆกันประมาณนี้ครับผมอืมประมาณนี้ครับผมเอาละถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PJIB GAMER ไว้ด้วยนะครับก็จะมี mod Incredibox ต่างๆนะครับใน Project Scratch เอ่ยใน โคเคียเอ่ยแล้วก็เอ่อเกมเอ่อแล้วก็ mod Sprunki นะครับมี My Singing Monster มีเกมอื่นๆอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมใครมีเกมอะไรสนุกๆก็แนะนำให้จิ๊บเล่นได้นะครับผมคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการคอมเมนต์และการติดตามนะครับผมวันนี้ลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ YaBoo.